ก็สวัสดีนะครับทุกคนนะวันนี้ก็จะมาแยกลูกนกนะเป็น แม่นี่เป็นเกล็ดแก้วนะครับกระหม่อมแก้วด้วย อ่าสามกุกไหลถึงห้ากุกนะ พ่อเขานี่ เป็นสีสีขาวนะ ประมาณอ่า สามถึงสี่กุกนะ ลูกออกมาเป็นสีป่าสองตัวนะ เดี๋ยวจะจับให้ดูแล้วกัน ส่วนเดี๋ยวจะทำเครื่องหมายไว้ให้ด้วย ส่วนห่วงก็จะเป็นสีนี้ จับเลย อายุก็น่าจะประมาณ สองเดือนหน่อยๆนะสองเดือนครึ่งประมาณนี้ ให้ดูปีก นี่ออกสีป่านะครับ นี่ตาปกตินะ ก็จะมีกระหม่อมแก้วอยู่บนหัวมันแม่เขานะ มีสีขาวๆนะ แล้วก็ปีกด้านหนึ่ง แล้วก็ดูเล็บนะ เออดูเพศเพศกันแล้วกัน ตัวนี้น่าจะเพศเมียนะครับ ดูนะน่าจะเป็นตัวเมียครับ อันนี้คือเล็บเขานะ เล็บมีเล็บสีขาวนะ นิ้วก้อยสีขาวนะ นิ้วเดียวนะ ก็จะเป็นสีป่าดูหางเขานะครับ ก็จะด่างๆนิดๆ โอเคเดี๋ยวผมไม่ปล่อยเลยนะ เดี๋ยวจับอีกตัวหนึ่งให้ดูเลย อันนี้ดูสีตาก่อนครับก็จะเป็นออกมาเป็น สีขาวด่าง เออสีป่าออกด่างนะเป็นกระหม่อมแก้วตาข้างนี้เป็นตาไก่นะ ส่วนข้างนี้เป็นตานิลครับ แล้วก็ ดูเล็บเขานะ ก็จะมีสีขาว ข้างนี้ก็มีด้วยนะ คือด่างเลยนะครับ ตานินข้างหนึ่งตาไก่ข้างหนึ่ง เดี๋ยวดูหางนะเดี๋ยวดูปีกจาก หางดูนะ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเส้นนะ นี่คือปีกเขานะ สีสองข้างนี่แทบจะเท่ากันเลยนะ นี่ดูรวมๆหางยาวนะครับ ยังเด็กอยู่ โอเคเอาแค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ลักษณะของเขานะครับ อันนี้ด้านซ้ายด้านแต่ตัวนี้สวยนะสีปากแต่ว่าสวย เดี๋ยวจะถ่ายดูให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเอาไปปล่อยกันนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ